ศิวนาถแสงเมค่ะ ก็มาสมัครมณีแดงตั้งแต่ วันที่แปดเดือนสามแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะคะ สมัครซื้อซื้อใช้ก่อน แล้วก็มาเห็นทำเป็นธุรกิจได้ก็ประมาณเดือนหนึ่งคือทำเต็มร้อยเลยก็ประมาณหนึ่งเดือน ตอนนี้ก็มีรายได้กับมณีแดงถอนไปทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ ครั้งละ สามพันกว่าบาท ก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะคะ ท่านที่มองหาโอกาสและก็มองหารายได้มณีแดงลงทุนแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ เพียงแค่เราแชร์ลิงก์ต่อไปให้กับ โลกโซเชียลนะคะไทม์ไลน์อินสตาแกรม เฟซบุ๊กหรือใน TikTok ก็ได้ค่ะ หรือบอกผ่านไปกับจากเพื่อนๆ ญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จักที่ เขาเดินเข้ามาหาเราหรือเราเดินเข้าไปหาเขาบอกบุญต่อนะคะ มณีแดงตอบโจทย์ให้กับทุกคนได้นะคะ เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ